เช้าเช้าตรู่วันนี้ <laughs> เราก็จะมาเจอกันที่แปลงทดลองปลูกองุ่น แล้วก็เช่นเคยครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหน น้องหมา ก็จะตามมาเฝ้าที่นั่น <coughs> ขอโทษครับ น้องๆโดนห้ามไม่ให้เข้ามาในบ้านผัก ในกรีนโฮม ก็จะนั่งคอยอยู่ข้างนอก <laughs> อันนี้เราเพิ่งทดลองปลูกองุ่นไป น่าจะประมาณ พฤศจิกาธันวามกรา สามเดือน องุ่นกำลังจะเข้าสามเดือนกำลังเลื้อยนะคะ กำลังเลื้อย แปลงนี้เป็นแปลงทดลองปลูกซุปเปอร์สวีท ค่ะ เรามาใส่น้ำหมัก <laughs> ที่นี่จะเป็นแบบปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เป็นไบโอโลจิกเนาะ ปลูกแบบอินทรีย์ก็คือจะใช้ปุ๋ยพวก ไม่รู้ว่าคนอื่นอินทรีย์ของเขานี่หมายถึงอะไรเนาะ เอ่อ บ้านๆสำหรับเราก็คือเราจะไม่มีปุ๋ยเคมี ไม่มีสารเคมี แล้วก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือจะร่วง <laughs> เพราะว่าเป็นองุ่นเป็นอะไรที่ปลูกยากมาก ถามว่าปลูกในกรีนโฮม ปลูกในบ้านผักเนี่ย เขามีแมลงมีอะไรไหม มีเหมือนเดิมนะคะ แต่มันจะควบคุมได้ ก็จะมีลดลอดเล็ดลอดเข้ามาบ้างเนาะ ก็เก็บออก <laughs> เก็บออกแล้วก็ฉีดน้ำส้มควันไม้ ก็ พวกน้ำหมัก ที่ไล่แมลงอะค่ะ ก็พยายามก็ต้องใช้พวกนี้เนาะ ก็มาลองดู วันนี้จะมาเป็นที่เราหมักเอง อ่า ช่วงนี้เรากำลังต้องการ ต้องการยอดเนาะ ต้องการยอด ต้องการใบให้สวย ให้แตกกิ่งให้เยอะ ก็เป็น เป็นน้ำหมัก น้ำซาวข้าวค่ะ เป็นน้ำซาวข้าวหมักเนาะ เป็นปุ๋ย เห็นเขาบอกว่าเทียบเท่าสูตร สิบหก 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 เนาะ เราก็ทดลองใช้อันนี้มากับพืชหลายอย่างค่ะ ส่วนอันนี้เป็น อี เอ็ม ที่เรามาขยายเอง ก็ช่วยให้ ดินร่วนแล้วก็มีจุลินทรีย์เนาะทำให้หน้าดินไม่แข็ง แล้วก็ช่วยให้พืชรากพืชเจริญเติบโตหากินได้ดี น่าจะประมาณนี้นะคะ เราก็จะศึกษาไปเรื่อยๆ คือใช้กับอย่างอื่นมาก็โอเคนะ ส่วนดิน อันนี้ อันนี้มันเป็นมันฝรั่งเนาะ เป็นมันฝรั่ง เราจะไม่รดน้ำเยอะ ประมาณ สองสาม วันค่อยรดทีหนึ่ง ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นถั่วลิสงนะคะ เราจะพยายามปลูกพืชแบบว่าที่เขาอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าองุ่นก็ไม่ได้ต้องการน้ำเยอะมากมาย ช่วงนี้เขาโตประมาณนี้เราจะเว้นประมาณสองวัน สองวันค่อยรดน้ำ เราก็จะลดโดยการใส่น้ำหมักเข้าไปด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าลดหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไอ้นี่ อย่างมากสุดก็อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือกระสอบปุ๋ย กระสอบเขาไอ้นี่ เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดค่ะ อย่างมากสุดเราก็ใส่อันนี้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขี้ไก่ ขี้ไก่แกลบ ดินก็จะสวยๆ เป็นขี้ไก่แกลบ แล้วก็เป็นขี้วัว ทุกอย่างนี่จะเป็นคลุกเคล้ากับไม่ปูนขาวก็ไดนาไมต์นะคะ ถ้าเป็นมูลสัตว์ ขอเป็นค้างประมาณหกเดือนถึงปีหนึ่ง คือเก่าแล้ว ใช้ใช้ได้กับพืชทุกชนิดละค่ะ แต่ตอนเนี้ยเราสองแปลงเนี้ยเราทดลองปลูกองุ่นเนาะ อันนี้คือบอกในสิ่งที่เราทำนะคะ ส่วนน้องหมาของเรา <laughs> คุณน้องเบลเยียมมาลีของเราเนาะ ไทเกอร์ ไทเกอร์ <laughs> นั่นนะคะ น้องไทเกอร์ นางก็จะนั่งเฝ้าอยู่หน้าเต็นท์ ไม่ว่าจะไปไหน น้องๆก็จะตามไปทุกที่ค่ะ เข้าไม่ได้ก็อยู่ให้ได้ใกล้ที่สุด อันนี้คือลาเบน ลาเบนนี่จะวิ่งไปวิ่งมาดูลูกด้วยเนาะ เพราะว่าเขาคลอด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ คือมีคุณยายมาจากไกลมาก คุณยายข้างไร่ น่าจะมากันสอง เมื่อมีใครผ่านมาผ่านไปรัศมี <laughs> ขอ คือด้วยโสตประสาทของน้องหมาเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเห่าเตือน คุณยายข้างฟาร์มมาสองท่าน เนาะ โอเค ไทเกอร์ โอเค ลาเบลล่า ตาตาคำ อ่าละ นั่นนะคะ ถ้าบอกโอเค น้องก็จะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตลดน้ำหมักองุ่นก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะ ไทเกอร์เนาะ